เป็นไงเพื่อน
ว่า
ทำอะไรอยู่วะ อ่านหนังสือ
การบ้านของอาจารย์ดาวนี่แหละ
อ๋อ
แล้วมึงไปไหนมา
กูเพิ่งเรียนเสร็จ
เห็นหน้ามึงก็วันนี้นี่แหละ
เพิ่งเรียนเสร็จเมื่อกี้
แล้วมาหากูมีอะไร
เอ้ยกูคิดว่านะคือ เราจบม.6 แล้วอะ กูว่าเราจัดทริปเที่ยวแบบนี้ได้
เอ
เออ
อมีความคิดเหมือนกูเลยว่ะไปเลย
เออ
แล้วมึงคิดยังว่าจะไปไหน
อืม
กูว่าเราไป
อ่าไปที่นั่นไป
ยังไม่พูดเลยมึงนี่ขัดจังหวะกูทุกทีเลย
เออเออ แล้วมึงคิดเราจะไปไหนดี
เออหาดนาราธาตุดีไหม
หาดนาราธาตุก็สวยอยู่นะ
อืม เดี๋ยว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  กูว่าเราไปภูเก็ต
ภูเก็ตเหรอเพื่อน กูเพิ่งไปมา2 เดือนล่าสุดนี่เอง กูว่านะ ไหนๆเราจะแยกกันแล้วอะเราไป ต่างประเทศกันดีไหม
ต่างประเทศ
เออต่างประเทศ เอาให้สุดเลย
เล่นของสูงเนี่ย
เอาให้สุด
แล้วคิดยังว่าจะไปประเทศไหน
อินโด อินโด กูเห็นมึงบ่นอยากไปอินโดมาก่อน
ความฝันของกูเลยนะเว้ยอ
เอ อใช่เลยอินโดี อืม
ตามนั้นนะ
ตามนั้น
โอเคเจอกัน
โอเคเดี๋ยววันที่18วันอังคารเจอกันที่สนามบินเดี๋ยวกูไปรับ
โอเคได้เพื่อน ว่าเดี๋ยวก่อนมึงช่วยสอนขอกระดาษ A4 ก่อน
ไปได้สิ
สอนข้อนี้ให้กูหน่อย แม่งโคตรยากเลย อินโด เนี่ย ถ้าได้ไปได้เห็น
อ้าวทำอะไรอยู่นักเรียน
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี แต่พวกเราจะจบม.6 แล้วนี่
ใช่ครับ
ใช่
แล้วมีมหาลัยที่ชอบหรือยัง
เออ
ผมมีแล้วครับผมอยากเรียนคณะภาษาครับภาษาอังกฤษ
แล้วเราล่ะ
ผมยังไม่แน่ใจครับอาจารย์
อ้าวต้องคิดแล้วนะเพราะว่า ตอนนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากว่าเราจะต้องการเลือกคณะอะไรเราต้อง เข้าในคณะที่เราชอบจริงๆนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบ เราตามเพื่อนเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเนี่ยเรียนเนี่ย ยากขึ้น
ครับอาจารย์
ครับอาจารย์
นะ แล้วก็ ปิดเทอมไปไหน
ก็
คิดว่าจะไปเที่ยวอาจารย์
ยังไงก็ขอให้เที่ยวสนุกสนุกนะ
<laughs> ครับผม
ครับครับผม
แล้วอย่าลืมมาหาอาจารย์ด้วยล่ะ
อ่าโอเคครับ
ไม่ลืมครับ
โอเคจะไปละ
อาจารย์นี่แม่ง ให้ตีตูดกูด้วยนะ
Run.
Hey man,
Yeah.
mau ke mana ni?
Sorry, we are from Thailand.
Oh, you are from Thailand?
Yes.
Where you want to go?
We want to go to the city.
Okay, two person, I take 2,000 rupee, okay?
2000.
Yes?
Okay.
Do you okay? Okay, let's go. Okay?
Okay.
Okay, let's go.
ไปพักก่อนเพื่อน โอ้ยเหนื่อยวะคนนี้ สนุกไหม
ได้อยู่แหละ
เออมึงบ่นอยากมาอินโดกูก็พาแล้วเนี่ย
กว่าจะถึง
เออ
เหมือนกันนะเนี่ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คล้ายๆกับบ้านเราแหละแต่ว่า
แต่บางพื้นที่นะ
เฮ้ย กูว่ากูหิวข้าวอ่ะไปซื้อข้าวกัน
จริงจังเมื่อกี้มึงกินแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่กู ตะกี้กูกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อเหรอ
กูหิวข้าว
แล้วมึงจะทิ้งกูไว้คนเดียวเหรอ
มึงอยู่กันนะไม่เป็นไรกูซื้อตรงนี้ร้าน
มึงอย่าทิ้งกูไปนะเพื่อนนะ
กูไม่ทิ้งหรอกอ๋อมึงอยู่ตรงเนี้ย
โอเคโอเค
เดี๋ยวกูมา
ชิบหายแล้ว
Excuse me, bro. Any problem?
อะไรเพิ่มวะ
Do you understand?
ไหนวะ
No. What?
พูดไม่ได้
ใครวะ เอาแย่แล้วเพื่อนกู What's wrong, sir?
Your friend seems in trouble or something. So I asked him about that.
โอ้ Wait a moment.
Okay.
เกิดอะไรขึ้นวะ
กูปวดฉี่
เอ้า
แล้วที่ไอ้ตาลุงคนนี้มันพูดว่า เบิ่มเบิ่มแตนแตนอะไรไม่รู้กูฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
กูเลย
งี้เอง เดี๋ยวแป๊บนึง Sir, could you tell me where is the toilet?
Oh, why you don't tell me?
Sir, can you pass me the bag?
Oh, okay, here you go.
Thank you, sir. See you again, sir.
Yeah. Where are you going?
I don't know. I have no plan yet.
Well, if you don't mind, I will take you guys to go somewhere.
Oh, really?
Yes.
Okay, wait a minute. ตาลุงคนนี้บอกว่าจะพาเราไปเที่ยวรอบเมือง
กูกลัวโดนโกงอ่ะ
ไม่หรอกตาลุงแกใจดี ใจดีจะตาย
แล้วแต่มึงแล้วกัน
โอเคนะ ไม่งั้นเราไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
เออได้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 
โอเค sir, let's go. Oh, sir, thank you. Thank you so much. Thank you for taking us go around Indonesia. Indonesia is wonderful.
Oh, my pleasure, my pleasure.
Thank you.
If you want to come to Indonesia, call me.
Okay, I'll call you.
Okay.
I'll call you. Thank you.
See you. Thank you.
See you again.
กูบอกแล้วตาลุงแกใจดีจะตาย
เออมันก็จริงว่ะ เพื่อน กูเห็นมึงสื่อสารภาษาอังกฤษแล้ว รู้สึกกันได้มั่งว่ะ
กูว่าแล้วกูบอกมึงแล้วว่าภาษาอังกฤษสำคัญเวลาเราได้ภาษาอังกฤษเราสามารถเอาตัวรอดได้เวลาเราไปไหน
มึงเวลามึงสื่อสารมึงโคตรเท่เลยเว้ย
เออ
เนี่ยแล้ว มึงมีที่ไหนที่ไหนกูแนะนำบ้างวะ
แน่อยากเรียนอังกฤษดิ กูมีที่หนึ่งอยากแนะนำให้มึงไป
ที่ไหนวะ
เดี๋ยว ที่นี่เลยมา
กูอยากสื่อสารได้เหมือนมึงเลย
เออได้ได้
เมื่อก่อนผมเคยคิดว่า ภาษาอังกฤษนั้นไม่ค่อยมีความจำเป็นสำหรับผม แต่มาตอนนี้ความคิดผมก็เริ่มเปลี่ยนไปนับตั้งแต่เหตุการณ์ในวันนั้น วันที่ผมได้ไปเที่ยวกับเพื่อน ผมรู้ทันทีเลยว่า ภาษาอังกฤษนั้นมีความจำเป็นสำหรับผม และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเริ่มสนใจ และอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษขึ้นมา วันที่ผมเริ่มเปิดใจและตัดสินใจที่จะเรียนรู้ภาษาอังกฤษแบบจริงจัง ผมรู้สึกว่าภาษาอังกฤษ เป็นอีกภาษาที่ผมเรียนแล้วรู้สึกสนุกมาก ทั้งที่เมื่อก่อน ผมเรียนเท่าไหร่ก็ไม่เคยเข้าใจ มาตอนนี้ ผมรู้แล้วว่าทำไมเมื่อก่อนผมถึงเรียนไม่เข้าใจ นั่นเป็นเพราะว่า ผมอคติต่อภาษาอังกฤษ คนเราเมื่ออคติต่ออะไรแล้ว ก็จะไม่มีทางเข้าใจในเรื่องนั้น สุดท้ายนี้ ผมอยากให้ทุกคนคิดว่าภาษาอังกฤษนั้นเป็นภาษาที่ง่ายมาก ลองคุณเปิดใจแล้วใช้เวลากับมันให้มากๆ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งการเรียนภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณอย่างแน่นอน